คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินเตือนแล้วนะจ๊ะ
แล้วยังไง สี่แปดเอง โอ้ scatter ไม่มาให้จริงๆอะเหรอ <laughs> bet ร้อยนะเนี่ย มันมีไอเนี้ยเรนนี่เรนนี่เห็นว่าในเกมเรนนี่มันมีอะไรเนี่ยไอตาเสืออะไรเนี่ย แบบข้อเท้ามันไม่ได้พลิกนะเว้ยแต่แบบว่ามันดันปวดเฉยเลยอะ เหมือน feel เหมือนแบบ เส้นเส้นยึดอะเขาเรียกว่าเส้นยึดปะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าเส้นยึดหรือเปล่าวะเรนนี่เรียกมันว่าเส้นยึดอะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าฟรีจริงๆเนี่ยดิ เห็นเข้ามาตั้งหลายเกมเกมนี้ก็เข้าเข้าไปหน่อยเถอะนะสงสารกันเถอะ <laughs> แกล้งๆเข้าไปหน่อยก็ได้ฟรีอะ แน่เจเจเหลี่ยมเหรอ แป๊บนึงนะพี่พีพีแป๊บนึงนะ ประเด็นคือพีจีมันกำลังจ่ายให้หนูอยู่ไม่ใช่ไรหรอก ก็เลยตามล่าหาเข้าฟรีอยู่เนี่ย เผื่อเบ็ดร้อยมันจะเข้าให้หนูอีก โอ้โห อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรฮอทดอกแถวแรกป้าติโทฮอทดงฮอทดอกไม่ได้กินแล้วนี่ แฮ ทำไมมันเหลี่ยมจังวะ รอซื้อหน่อยไหมอะ เฮ้ยแบบว่าฟรีไม่เข้าให้เฉยเลยอ่ะเข้ามาตั้งหลายเกมอันนี้ไม่เข้าเฉย ให้มันกินไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปกินมันเบ็ดลอยก็ได้มั้ง แกกินจริงอะแหละจ่ายมาสามสิบสองบาทอะแรงเกิน ไหนเลยนี่ลองปั่นแบบว่า หมุน auto ดิ คือแบบจะไหลน้องมาหกพันกว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเรนนี่ก็ไม่ได้ติดหรอกนะเอาจริงๆแล้ว <laughs> ไหลน้องมาหกพันกว่าก็ไม่ได้ติดนะ เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ขอหกพันกว่าได้มาหมื่นหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ ตกใจอะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรมันจะสมพรปากขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย อะไรมันจะสมพรปากขนาดนั้นแล้ววะ งงเลย งงเลยทีนี้งงเลยเด้เรนนี่ก็งงไม่ต้องใครงงเรนนี่ก็งงนะตอนเนี้ย อะไรแบบว่าสมพรปากขนาดนั้นนะ งงเลยทีนี้ อ่ะพอ มันจ่ายแค่นี้วันนี้มันจ่ายส่ง ดูทรงแล้ววันนี้มันจ่ายแค่เบทร้อยพี่แม่งไม่